สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเพื่อนๆ ชาวยู อันมื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเก็บผักติ้วเด้อพี่น้อง ดอกผักติ้ว เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าสูงคือสิบ่เห็นเนาะ เบิ่งในกะต่า พี่น้องเคยกินบ่ พี่น้องเคยกินบ่ดอกผักติ้ว ซากุระเมืองไทยกินได้ ซุปได้ พอซุปดีๆ แล้วพี่น้อง บ่ส้มเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินลองเด้อค่ะ นี่ยายแจ่มก็บ่เคยกินซุปคือกัน เห็นแต่พี่สาวเพิ่นว่าซุปดอกผักติ้ว ซุปไปขายบ่เหลือบ่หลอว่าซั่น คนมักคักว่าซั่นว่า บาดนี้นึกว่าส้ม นึกว่าส้มคือยอด บ่แม่น บ่ส้มท่อยอด เฮาสิต้มซุปได้เลยพี่น้อง ซุปใส่ปลา ซุปใส่หยัง ต้นนี้ปลูกจักปีได้ 2 ปีเนาะ ต้นนี้นี่ปีที่ 3 แต่ว่าได้กินดอกแต่ปีที่ 2 บ่ตัดต้นเขาก็เลยมีดอกให้กิน พี่น้องงามคัก ถ้ากูบ่กล้องขึ้นไปถ่ายให้ข่อยเนี่ย ถ่ายแบบไกลๆ อ่ะ ลาตีโทรมาหยังเนาะ เก็บง่าย ไป หลุดเอาเลย หลุดปื๊ดเดียวเลย ดอกพี่น้อง ยามดอกใบเพิ่นสิโลนเมิด พอมีดอกแล้วก็โป่งยอดออกมาผสมกันกับใบ งามคือหยังนี่ ปลูกไว้ก็ได้กิน ผู้ใดขายเป็นก็ได้ขายพร้อมพู้นแล้วนี่พี่น้อง ขายตลาด เวลาดอกออกต้องเก็บให้ทัน นั่น เออ นั่นงานำเจ้านั่น เฮ้ย มันบ่ทันได้บานนั่น เจ้ากองอยู่ทางเทิงน่ะ บ่ทันได้บานปานใด ฟ้าครึ้มมื้อนี้ สะท้อนบ่สะท้อนแสงแดด นี่ซูมได้ มีแต่ดอกด้วยนั่นพี่น้อง รูดปรืดน่ะ จับได้ก็รูดปื๊ด เอามือไต่ๆ ออกมาปลายๆ แบบมือที่เจ้าจับอยู่ ห้างมดแดงห้าง ได้พาลงเจ้าก็กองต้นมันไว้หอยต้องแน่งคั่นตัว เอ้า คันบันไดมันนั่น นั่นแน่ เจ้าก็กองหอยต้นมันหอยต้องแน่ง มันก็สิไคกว่าตกลงน้ำบันได
แต่บ่ได้เฮ็ดประกันอยู่
เฮ็ดอยู่ ธ.ก.ส. หลายอยู่
ธ.ก.ส.
ต้นก็บ่สูงปานใดดอก เก็บได้บ่ บ่ได้ก็พอ เอาส่ำนั้น แต่ถ้ากองงานั่นได้ก็ได้เด่น
มดแดงอยู่นำต้นแหม
หลายเนาะ คันบ่เก็บ เด้อพี่น้อง ยอดผักติ้ว ซูมต้นไหม เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ยอดผักติ้วเด้อพี่น้อง พูน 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 บ่แม่นยอดดอกค่ะ ดอก ดอกค่ะ ดอก ดอกผักติ้วค่ะ เต็มต้นอยู่ คันออกดอก ผู้ใดขายเป็นนี่ โอ้ย ขายได้ ผู้ใดขี้คร้านขึ้นโคกก็ต้องซื้อเฮานะ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ สวยกินได้ ไม่ใช่สวยเลือกได้ สวยกินได้ พุ้น คุณสมพงษ์กำลังเกาะ อันนี้เราสิขึ้นไปให้พี่น้อง เสียดาย ปล่อยร่วงถิ่มก็เสียดายแฮง ต้องเก็บ อันนี้ต้นน้อยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นน้อยแล้วเบิ่งยอด โอ้ย พี่น้องสะออนนำข่อยเด้อ ฮะ ปล่อยไหน ต้นเนี้ยบ่ต้องตัดนะ แต่ว่าฮากมันไปไกลเด้อเถอะกบ น้อง เพิ่นว่าบ่ต้องตัด ให้ปล่อย ปล่อยให้มันขึ้นแล้วเป็นดอกพะนะ พี่น้องสะออนนำข่อยบ่ คือสะออนของเจ้าของแท้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยอดกำลังแตกงาม พุ้นมีสามต้นเรียงกันหลายๆ ถ้าว่าปล่อยให้เป็นดอกนี่เป็นดอกไม้งามเลยเด้เนาะ โอ้ สวยๆ ได้ไอเดียแล้ว ซากุระ สวนตะกบก็สิเกิดขึ้นสามต้นสี่ต้น พี่น้อง เบิ่งแน่ ยอดผักติ้ว มาเอาไปแกงเด้อพี่น้อง มาเอาไปแกงซอยข่อยเนี่ย ก็เบิ่งมันข่อยเนี่ยบาดนี้ มันใบร่วงหมดแล้วข้างล่าง ชมแต่ยอดผักติ้ว ต้นนั้นใหญ่แล้ว เป็นดอกแล้ว ที่จริงต้นนั้นปลูกก่อนปีหนึ่ง สองต้นนี้ สามต้นนี้ประมาณปีหน้าเป็นดอก เพราะว่าตัดลงเรื่อย ตัดลงเรื่อย เลยบ่ใหญ่ทันต้นนั้น ต้มกินบ่ทันดอกก็ได้ ม่วนใจนำเพิ่นซื่อๆ เอาปวกคือมาขึ้นต้นมันคือ พุ้นน่ะ ปวกขึ้นต้นมันแหม ตัดให้งาม มาแต่จันทบุรีเด้นี่พี่น้อง อยู่จันทน์นี่ โอ้ เห็นเพิ่นเผาป่าใหม่ป่า แต่ว่าผักติ้วโป่งขึ้นมาใหม่นี่ โอ้ย ยอดอย่างงาม พากันไปย่างหาเก็บมาต้มมาแกง มาเด้อพี่น้อง มาเอาผักติ้วไปแกง นี่เก็บมาแล้วพี่น้อง สวยบ่ ดอกผักติ้วบ้านเฮา ผสมกับยอด พอส้มๆ พอดี เฉพาะดอกสิบ่ส้มปานใด ต้มปลากำลังแซ่บ ได้เครื่องเข่ง โอ้ย
ผมเป็นปลาคอ
แม่ค้าเนาะ ได้เป็นร้อยพุ้นเด้นี่ คันไปขาย <laughs> เอาไปให้ป้า บ่ได้มีแนวขาย คู่ก็บ่ขาย
ไปยัง
ไปเลย กินบ่หมดอะ ไปกินแล้วกินเจ พอละ เอาไปผัดซุป ซื้อกับข้าวมานำแน่ล่ะ บ่มีแนวซุปใส่ มีปลาทูก็เอามานำแน่ สวยงามบ่พี่น้อง เออ ข่อยละสะออน หัวเจ้าสะออนคือข่อยบ่ สะออนของเจ้าของแหม เบิ่งแน่ ปลูกได้กินแหม อีกสามต้นนั่นก็สิเป็นดอกอย่างงามเลย